เอาออกด่วน 5 สิ่งต้องห้าม ไม่ควรมีในกระเป๋าสตางค์เด็ดขาด 5 สิ่งต้องห้าม ไม่ควรมีในกระเป๋าสตางค์ทั้งแย่ทั้งจน เอาออกด่วน 5 สิ่งต้องห้าม ไม่ควรมีในกระเป๋าสตางค์ทั้งจนทั้งแย่ ในกระเป๋าสตางค์ที่ต้องห้ามต้องระวัง ไม่งั้นชีวิตอาจต้องตกอับแน่ กระเป๋าสตางค์เป็นของใช้ติดตัวที่สำคัญมากของทุกคน จึงต้องระวังหากจะใส่สิ่งของใดเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ ความสำคัญกับสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ใส่เฉพาะสิ่งสำคัญเท่านั้น นั่นคือ 5 สิ่งที่ไม่ควรใส่ในกระเป๋า โดยมีดังต่อไปนี้ 1. ใบเสร็จ การเก็บใบเสร็จเป็นสิ่งที่ดี เพราะเก็บใบเสร็จไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการขอคืนสินค้า เผื่อว่าสินค้าที่ซื้อมาไม่ถูกใจ และสามารถนำกลับไปคืนได้ หรือเก็บใบเสร็จไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการคำนวณได้ว่าเราได้ใช้จ่ายอะไรไปบ้าง แต่การเก็บใบเสร็จไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะเนื่องจากใบเสร็จไม่ได้บอกแค่ราคาสินค้าเท่านั้น แต่ใบเสร็จยังบอกตัวเลขบัตรเครดิต 4 หลักท้าย ชื่อนามสกุล ยิ่งใบกำกับภาษี ยิ่งต้องระวัง เพราะมีข้อมูลที่อยู่ของเราอย่างครบถ้วน และถ้าหากกระเป๋าสตางค์หาย แล้วก็ใบเสร็จที่เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ซึ่งเป็นการบอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราได้ ใครเอากระเป๋าไป คนขโมยเอาไปทำการแฮ็กข้อมูลของเราก็ทั้งบัตรก็จะสูญหาย ทั้งเงินก็จะสูญไปด้วยแน่ๆ พร้อมกัน ดังนั้นขอเตือนว่าหากต้องการเก็บใบเสร็จไว้ละก็ควรเก็บไว้ที่อื่น ไม่ใช่เก็บในกระเป๋าสตางค์จึงจะเป็นการดีกว่านะคะ 2. บัตรเครดิต บางท่านมีบัตรเครดิตทุกธนาคารหลายใบ และเก็บบัตรเครดิตทุกใบไว้ในกระเป๋าสตางค์ที่เดียว แต่ถ้าหากกระเป๋าสตางค์หายแล้วก็ยุ่งมากๆเลย เพราะจะต้องติดต่อหลายธนาคารเพื่อโทรไปอายัดบัตรเครดิตทั้งหลาย ต้องโทรศัพท์ยกเลิกหลายธนาคารกันเป็นพลวัน ชีวิตวุ่นวายแน่ กว่าจะอายัดได้ กว่าจะเสร็จเผลอๆ คนขโมยนำบัตรไปใช้ได้หลายครั้ง โจรคงเอาบัตรไปรูดเงิน ใช้เพลินไปแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นจึงควรเก็บบัตรเครดิตไว้ที่บ้าน พกพาติดกระเป๋าไปเพียงแค่2ใบ คือบัตรกดเงินสดและบัตรเครดิต 1 ใบเท่านั้นก็พอ ที่เหลือเก็บไว้บ้านจะดีกว่าปลอดภัยที่สุดค่ะ และการทำเช่นนี้ยังช่วยให้เราไม่จับจ่ายใช้สอยเกินความจำเป็นได้อีกด้วยค่ะ 3. โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์เดี๋ยวนี้มีแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าใบยาว สามารถใส่มือถือได้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการพกพา แต่ท่านรู้หรือไม่ว่านี่คือความเสี่ยงอันตราย เพราะถ้าหากโดยทั้งกระเป๋าสตางค์หาย พร้อมเงินทอง พร้อมบัตรเครดิต พร้อมโทรศัพท์มือถือ โดยเราจะไม่มีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเพื่อแจ้งเหตุร้ายเพื่อขอความช่วยเหลือได้เลย หมดโอกาสที่จะใช้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือติดต่อสื่อสารกับใครได้อีกด้วย ฉะนั้นแล้วเราจึงควรแยกเก็บโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าสตางค์แยกออกจากกันไม่ให้เก็บอยู่ในที่เดียวกัน เพราะป้องกันเรื่องยุ่งยากไม่ให้เกิดขึ้นกับเราไว้ดีกว่าค่ะ 4. สมุดบัญชี สมุดบัญชี ธนาคาร กระเป๋าสตางค์บางรุ่นสมัยนี้สามารถใส่สมุดบัญชีธนาคารได้ หลายท่านเก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วย ซึ่งไม่ควรทำเช่นนั้น เพราะสมุดบัญชีธนาคารของเราจะมีข้อมูลสำคัญครบทุกอย่าง โจรขโมยก็สามารถปลอมแปลงเอกสารจากข้อมูลสมุดบัญชีได้ และเมื่อกระเป๋าสตางค์หาย สมุดบัญชีธนาคารต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นช่องทางให้คนขโมยปลอมแปลงเอกสารของเราได้ และจับจ่ายใช้สอยเงินในธนาคารของเราได้โดยง่าย ฉะนั้นเราจึงควรเก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆไว้ที่บ้านก็จะปลอดภัยที่สุดดีกว่านะคะ 5. สมุดเช็ค สมุดเช็คบางท่านตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มีสมุดเช็คติดตัวไว้ในกระเป๋าสตางค์แม้จะเป็นสมุดเช็คที่ว่างเปล่าไม่มีลายมือหรือลายลักษณ์อักษรใดๆก็ไม่ได้หมายความว่าโจรจะเอาไปทำประโยชน์ไม่ได้ เพราะถึงแม้ว่าเวลาต่อมาจะมีการอายัดเช็คแล้วก็ตาม เพราะเนื่องจากสมุดเช็คมีรหัสธนาคารและรายละเอียดต่างๆอยู่ค่อนข้างมาก ยังไงก็อันตราย สมุดเช็คที่ว่างเปล่าอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกหัวขโมยเข้าไป ใช้ได้โดยง่ายเช่นกัน โดยรหัสธนาคารรายละเอียดต่างๆของเรายังอยู่ที่คนขโมยจึงสามารถสืบเสาะเราได้ ซึ่งเป็นอันตรายเสี่ยงกับเรามาก นั่นเอง อย่างไรก็ตาม ทั้ง 5 สิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ นอกจากนี้ก็ยังมีรหัสบัตร กุญแจ เครื่องประดับ และสิ่งของมีค่าทั้งหลายก็ไม่ควรเก็บไว้ด้วยกัน เพื่อป้องกันการสูญหายไปพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นความเสี่ยงอันตรายมากๆกับทรัพย์สินของเราต้องป้องกันไว้ ระวังไว้ ปลอดภัยดีที่สุดนั่นเองค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ